ชิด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  แวะตลาดสดสกลนคร มาครับเดินดูของก่อน ตลาดสกภูพานเงาะ อะไร นี่ครับตลาดดูเหมือนกับมีอะไรไม่นอกตลาดสด คือเก่าไม่ได้มา2 เดือน ของเก่าอาหาร เชอะโอ้โห มัน พอๆกันไหม อาหาร เอียโอจิลีดจิโปม ชอบ
แห้งดีอ่ะ
ตาสีดอกจน
แล้วนางโตอีก
ถุงเยอะกว่ากันไหม เยอะกว่ากันไหม
จะให้เยอะเดี๋ยวเราซื้อมาให้
<laughs>
อย่างวะ
หรือมันถุงมันน้อยเฉยหรอกถุงมันน้อยไอ้นั่นมันถุงใหญ่ใบใหญ่
อันนั้น50
ไอ้นั่นมันถุงหน่อยไอ้นี่มันถุงน้อยขนาดน้อยกว่าไอ้นั่นมันถุงใหญ่ ดู ไอ้นี่จะเป็นอาหารสำเร็จ ของป่าจะนี้ ฮะ กินเลย
เอาสามถุง
ลูกอะไร
ลูกละเท่าไหร่นะคะ
สามลูกเหรอ
ลูกร้อย
ครับผม เรามาแวะดู ไก่ย่างส้มตำเจ้ากอตลาดบายพาสโอ้ยเยอะ ทำไมแน่นท้องแบบนี้วะเนี่ย ครับผมเดินดูครับผมก่อนดูอาหาร จะ ดูโอ้ เออ โอ้ ดู ขนมจีบ โอ้
อื
โอ้ 80ตัวขายเป็นตัวบ่ตัวละ
ม
ถุงละ200โอ้ตัวขี้โป่มโอ้แพงอยู่เหมือนกันเนาะตัว2 บาทตรงนี้เสีย ขี้โป่ม เนี่ยบอกขี้โป่มกินเป็นแต่ขี้โป่ม เป็นนึ่งบ่หรือคั่วบ่ ขี้โป่ม
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
บัดเดียว <laughs> ขี้โป่ม
อร่อย
โอ้โอ้ยปลาเอาแบบนี้เลยนะไปปล่อยหรือปลาอะไรเนี่ยปลาไก่
ปลาช่อน
ปลาไปปล่อยหรือไปกินเนี่ย
เออไปทอดไปปล่อยอันนี้ปลาน่าจะจับมา
โอ้ปลา
แกงหน่อใส่หน่อไม้ส้มนะ
ไก่ดำบ่ไก่ดำบ่ขาดำ
แกงหน่อใส่หน่อไม้ส้มนะขี้โปมอร่อยอืม
บ่ บ่โอ้ ไม่เคย หน่อไม้ส้ม
ไม่ค่อยมีหน่อไม้ส้มเยอะ
เอ้า เปิดมีเยอะแยะไปแค่ใส่หน่อไม้ไปก็ส้มแล้ว ครับ อืม อืม มัดละ120 บาท120เลยเหรอ ตีน
ดูผักเนาะ ผักมัน
นะผักเกษตรวะ เออเดี๋ยวเย็นนี้ไปกิน พาไปกินหรอกโอ้พาสิ ซื้อพอ โอ้หน่อไม้ นี่เด้ร้านนี่เด้ พี่โปม เออ ว่ากินเป็นตาแซ่บใช่ปะ
บ้านแน่ๆเลย
อืม อืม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  ไปครับผม เดินดูตลาดว่าของมีอะไรแปลกๆไหมตลาดสกลนครบายพาส อืม อืม เอ้ยแต่ไม่มีตั๊กแตนเว้ยไม่เห็นตั๊กแตนเว้ย
มีแต่ไม่เยอะ
ไอ้ตั๊กแตนตัวไอ้ที่เป็นผงน่ะ
เออมีแต่ไม่เยอะมีนิดนึง
พอเดี๋ยวนี้วันนั้นมาก็เห็นเยอะเนาะ
เออมีเจ้านั้นนะมีนิดเดียว
อืม ตะกแตนยงโย ผูกโบพัดดอกจำปา มาครับทั้งพริกทั้งผัก วันนี้เศษอาหารมีแต่แปลกๆ
ซื้อเลยไหม
ฮะ
ซื้อเลยไหม
ไม่เอาหรอก
คือมันได้เค็มไหมค่ะ
เอ้ยเอารสเอ้ยอร่อยอยู่นะ เป็นตาอร่อยอยู่นะซื้อรส ลองกินสักหน่อยสัก50 บาทก็ นึกว่าเมื่อกี้ไม่เห็นที่ผมนี่
นี่ไง
โอ้ขี้โป่ม
ขายไหมคะ
อืม
จานละ50
เออแต่นะ
เอาจานหนึ่ง
ญี่ปุ่นขายยังไงครับผมเนี่ย
ถุงละ100ครับผม
มีกี่ตัว
มีกี่ตัวนะครับ
มีกี่ตัว
40 ตัวครับ
40 ตัว
ตกตัวเหรอ
40 ตัว2.50 บาท
สามจานร้อยได้เหรอ
<laughs> สดสดไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ย ไปครับผม เออมาแล้ว
มาเป็นเดือนแล้ว
เราลองกินดูเป็นยังไง อาหารโอ้ ปลาโทคนขาย ปลาทู ปลาทู
แต่มันก็เค็มไงเจ้านั้นน่ะ
ปลาซ่อนแดดเดียว ได้แดดได้โดปลาทู มีโทรศัพท์มือถืออ๋อนี่ยำ ไป โล180
หอยแครงหอยแครงแบบนี้ไม่มีนะอุดรหา
โอ้ปลาส้มหรือปลาอย่างเอ๊ะหน่อยปลาน้ำโขง
อันนี้บ้านๆเลย
ดูปลาทางนี้เนี่ย โอ้ ปลาเขาคือบังไว้นะโอ้ปลาส้มหมดเนี่ย โอ้ ไปเดิน ปลาหลดโอ้ ปลา โอ้ทองใส ทองใสปลาทองโอ้
อันนี้นะ นี่ก็จะเป็นปลาไข่
ที่มา ดูครับผม ปลาขาวโอ้โหโล10ปลา ปลา ดูครับ ดูปลา ปลา ขอมาใหญ่แต่ ครับผมเดินดูของ ปลา เดินดูของ ชาชีดัดชัดชา เดิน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 มาครับผม เดินดูโอ้ดูนี่เลย กระปุ่น กระปุ่นชิ้นใหญ่ อันลูกใหญ่ขนาด ไม่ใช่ว่า ขนมจีนโอ้กล้วยอันน่ะกล้วยมันมีทั้งปีเนาะลองดูครับ ซอกดู ซาซิมิชิมครับ ซาซิมิสมาไออะไรหลังงอ
ตั๊กแตนทอดมีเจ้าเดียว
เอาเหรอ มันแต่ตั๊กแตนนั่น
ที่เราซื้อที่เค็มๆ
เออ ครับผมมา โอ้หนังงัวหนังควายหนังควายเค็ม ครับผม โอ้ ว้าว ส้มตีนงัวโอ้ ส้มตีนงัว ส้มตีนงัว10 บาทจ้า ดูโอ้ กระปูน้อยกระปู กระปู โอ้กระปู เอ๊ะคือไม่มี เดี๋ยว กระปู โอ้ตั๊กแตน ตั๊กแตน <laughs> ถุงละ100เงินโอ้ตั๊กแตน